ภาพดังต่อไปนี้จะนำขึ้นจอ
ค่ะ
ชมภาพก่อน
แล้ว
แล้วจะกลับมาถามความรู้สึกของคุณผู้ชมของคุณผู้ฟังได้เห็นภาพนี้รู้สึกอย่างไรฟีลไหน
งั้น ชมเลยค่ะ
ด้วยความเคารพคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อกั๊กกรมการปกครองสีน้ำเงินเข้มไหมครับ
อำเภอท่าอุเทน อืม เขาปักข้างหลัง
ผู้ชายคนนี้ชื่อวิษณุเลิศสงคราม
อืม ค่ะ
ผู้ชายคนนี้สถานะปัจจุบันก็คือปลัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ภาพที่ปรากฏเป็นภาพเมื่อวาน ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ ยี่สิบแปด ตุลาค่ะ วันจันทร์ค่ะ
ย้ำนะย้ำนะเป็นภาพขณะลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ของปลัดวิษณุเลิศสงคราม
ค่ะ ปลัดอำเภอท่าอุเทน
ย้ำอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เขาบอกว่า
แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เขาเป็นใครคะ
วิษณุเลิศสงครามคือพลขับของกองพลทหารราบที่ห้าเป็นหนึ่งในพลขับที่ทำหน้าที่ขับรถขนม็อบจากหน้าสภ.ตากใบ
ที่ นราธิวาส
จะเอาตัวไปเก็บไว้ที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี
ปัตตานี
ระหว่างทางตายและเจ็บเกลื่อน
จำนวนมากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
เป็นที่มาของ
คดีตากใบ
คดีประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
<laughs> คดีนี้
หมดอายุความไปเรียบร้อยแล้ว สดสดร้อนๆเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาหลังเที่ยงคืน อืม
ถ้าไปถามฝ่ายรัฐฝ่ายรัฐก็บอกว่าได้ใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะในการที่จะเอาผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนที่ตายกับจากเหตุการณ์
ตามตัว สิบสี่ อืม ตากใบเมื่อยี่สิบ ปีก่อน
ตากใบเมื่อยี่สิบ ปีที่แล้ว
ตามตัวไม่เจอ
ถึงขั้นถึงขั้นเตรียมที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวสรุปก็แล้วกัน
ตามตัวไม่เจอ
ไอ้คดีตากใบเนี่ยมันประกอบด้วยสองคดีคดีหนึ่งมันไปปรากฏอยู่ที่ศาลนราธิวาสอีกคดีหนึ่งไปปรากฏอยู่ที่ศาลจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
จำเลยและผู้ต้องหารวมทั้งสองคดีสิบสี่คนด้วยกัน
ค่ะ
มีตั้งแต่ระดับพลเอกไล่เรื่อยลงไปจนกระทั่งพลขับ
ค่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยประซิวประซ้อยโอเค
ค่ะกวาดไปโดนไปหมดค่ะ
วิษณุเลิศสงครามก็คือหนึ่งในประซิวประซ้อยเหตุการณ์เมื่อยี่สิบ
อดีตพลขับ
ปีที่แล้วแต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อเป็นพลขับขับไปแล้วมีคนตายก็ต้อง
รับผิดชอบร่วมรับผิดชอบ
ก็ต้องร่วมรับผิดชอบก็ต้องถูกดำเนินคดีในศาลศาลจะมีดุลพินิจอย่างไรมองความรับผิดชอบของพลขับมากน้อยแค่ไหนมันก็เป็นเรื่องของศาล
มากน้อยแค่ไหน ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
มันก็ควรจะให้ศาลมีคำตอบสุดท้ายปรากฏว่าหนีครับ
ใช่ค่ะ หนีจนถึง ยี่สิบห้า ตุลา
เหลือเชื่อ
หมดอายุความตามไม่เจอก่อนหน้านี้เขาพยายามตามแล้วเขาบอกว่าตามไม่เจอ
เหลือเชื่อ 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 กลไกของรัฐบอกว่าตามไม่เจอเลยสักคนหนึ่ง
แต่ ใช่ค่ะไม่เจอตัวเลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วยรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนหาไม่เจอสักที
ปรากฏว่าปรากฏว่า ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมา
มาแล้วครับ
หนึ่งในสิบสี่ จำเลยและผู้ต้องหาในคดีตากใบไปโผล่ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโผล่คราวนี้มาในสถานะใหม่อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นปลัดอำเภอ
ปลัดอำเภอท่าอุเทนกลับมาทำงานวันแรกถ้าพูดง่ายๆนะ
ท่าอุเทน หลังหมดอายุความ
หนีหายไปพักหนึ่งอืม
หลังหมดอายุความด้วยความเคารพ
อยู่ๆก็มาไม่ต้องตามหาให้ยากเลยมาเอง
กราบเรียนกราบเรียน พี่ๆในรัฐบาล กราบเรียนพี่ๆ ในกระทรวงมหาดไทย กราบเรียนพี่ๆในพรรคเพื่อไทยกราบเรียนโอ้กราบเรียนกราบเรียนมันพี่ๆมันทั้งประเทศก็แล้วกัน
เอาคนที่เกี่ยวข้องแล้วกันภาครัฐ อืม
พี่ๆครับ ถ้าสังคมเขาจะรู้สึก เกิดอาการเสื่อม ในกระบวนการอะไรก็ไม่รู้ก็โทษกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มันเย้ยสังคมเห็นเห็นน่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดอย่างไรจบแมวละแค่นี้จบ
เออรู้ รู้สึกยังไงก็รู้สึกกันไปนะอืม
ไม่ต้องบอกผมฮะแค่นี้ปัญหาผมก็เยอะแล้ว
ค่ะ
แม่
แต่เชื่อว่ารู้สึกกันเยอะเนาะ
ทำไปได้
อืม
จะถูกจะผิด ถ้าขึ้นศาลมันก็แค่ศาลชั้นต้นยังสู้กันสามศาล
ให้
ถ้าไม่หนีก็ได้รับการประกันตัว
ใช่ให้กระบวนการยุติธรรม
มันจะอะไรกันนักกันหนา
อืม
ทำไมต้องใช้ เกมกฎหมายทำไมต้องเปิดนิติสงครามทำไมต้องทำร้ายจิตใจสังคมทำให้สังคมมีความรู้สึกเสื่อมทำไมจะต้องทำกันอย่างนี้
ค่ะ
กลไกรัฐตระหนักถ้าสังคมจะรู้สึกถึงความเสื่อมก็ต้องยอมรับสภาพ มันเกิดจากอะไรจบไม่เอาละพอ
ค่ะ ค่ะ